เคยใช้อุทัยทิพย์กันไหมครับ ย้อนกลับไปในยุค 90 ผมจำได้เลยว่าเพื่อนๆผมโดยเฉพาะแก๊งสาวๆเนี่ยเขาจะต้องมีอุทัยทิพย์ติดตัวกันแทบทุกคน โดยยาอุทัยทิพย์เนี่ยเป็นยาแผนโบราณที่สกัดจากธรรมชาติจำนวนถึง 32 ชนิดนะครับ โดยสูตรต้นตำรับของยาชนิดนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมีชื่อนะครับว่ายาทิพย์สำราญ เอ้า แล้วชื่ออุทัยทิพย์ล่ะเป็นแบรนด์ของใคร คือเวลาพูดถึงตัวยาอุทัยเนี่ยนะฮะหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้ทันทีนะครับว่าหมายถึงอุทัยทิพย์ซึ่งชื่อนี้เนี่ยก็เป็นชื่อแบรนด์จากบริษัทที่ผลิตยาชนิดนี้จนโด่งดังไปทั่วสยามนั่นก็คือบริษัทโอสถสภาครับทีนี้หลายคนนะครับไม่รู้ว่าสงสัยเหมือนผมหรือเปล่าว่าสรุปแล้วเนี่ยเจ้าเครื่องสำอางแบบนี้มันเป็นอันตรายหรือเปล่า อย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่ายาอุทัยเนี่ยนะฮะทำมาจากสมุนไพรหลายชนิด ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นคำตอบของเรื่องนี้มันก็คือไม่ได้เป็นอันตรายขนาดนั้นนะครับถ้าหากผู้ใช้เนี่ยไม่ได้มีอาการแพ้สมุนไพรที่อยู่ในตัวยา แต่ในเรื่องที่ใช้งานอุทัยทิพย์เป็นยาเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนั่นก็คือสมุนไพรหลายชนิดในตัวยาเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเย็นลง จึงไม่เหมาะสมกับการผสมน้ำกินในช่วงที่อากาศนั้นเย็นหรือว่าในช่วงฤดูหนาวนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียสมดุลซึ่งอาการสูญเสียสมดุลเนื่องจากกรณีร่างกายเย็นเกินไปเนี่ยก็คือมือเท้าเย็นหนาวสั่นง่าย ท้องผูกนั่นเองแหละครับ